แน่ใจนะอีน้ำพริก แน่ใจนะว่าเขาตอบแล้วไม่ใช่ว่ากูพูด <laughs> ไม่ใช่ว่า เดี๋ยว อีน้ำพริก แน่นะเขาออกมาตอบแล้วเรื่องข่าวลือ ไม่ใช่ว่าทำเป็นแบบว่าหลอกให้กูพูดเป็นว่าแบงค์พิมฐานะเน็ตไอดอลกับดารา ตีนะ เออ เอาจริงๆ อีน้ำพริกเร็วๆ เร็ว อีพวกนี้มันเพิ่งมาถามอยู่เรื่องดารากับเน็ตไอดอลพูดแล้วเขาออกงานวันนี้ เออ จบ ก็ดารากับเน็ตไอดอลก็เป็นแบงค์พิมถา จบจบจบไปอีน้ำพริกไหนรายงานมาซิว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างพูดไปเลย ป้าต้องมั่นใจนะ อุตส่าห์ไม่พูด อุตส่าห์บอกว่าเออเดี๋ยวรอเขามาออกงานมันเป็นเรื่องดีๆของเขาสองคนรอเขาพูดกันเอง5 4 3 2อ๋อเขาออกแล้วอีนี่ก็มาทำมาเป็นเหมือนประมาณแบบว่าแบงค์พิมถาออกมาพูดแล้วนะแล้วกูก็พูด กูก็กลัวแบบพูดจริงหรือเปล่าไงอ่ะถ้าพูดจริงก็โอเค ดาราเน็ตไอดอลที่เขาจะมีข่าวดีก็แบงค์กับพิมฐานแหละจบจบไป จบไปเลย จบ จบแล้ว โอเค วันนี้เขาออกงานแล้วนะเพื่อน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  <laughs> เรื่องอะไรอะป้า ไม่ก็มันมีไอ้นี่ไงดารากับเน็ตไอดอลที่แบบว่ากำลังจะมีข่าวดีนั่นแหละ มีคนมาถามว่าแบบเป็นใคร เอาทำไมกูไม่เห็นข่าวแบงก์กับพิมถาอีน้ำพริกเร็วๆอีน้ำพริกเร็วๆเร็วๆน้ำพริก <laughs> เร็วเดี๋ยวจะโป๊ะ ยังเขายังไม่ได้แต่งหรอกเขาแค่ ออกมาพูดแล้วใช่ไหมเร็วกูหาข่าวไม่เจอน้ำพริก อยู่ไหน ลองไป search ดูแบงค์พิมถาข่าวดีแต่งหรือเปล่าไม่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 ใช่ ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง น้ำพริกเร็วๆแกลองไป search ดิเร็วอีน้ำพริกไปไหนเนี่ย เร็วเรื่องแบงค์พิมถา เดี๋ยวฉัน search ดูก่อนว่าเขาออกมาพูดยังถ้าเขาออกมาพูดแล้วฉันถึงจะพูดได้ แต่ถ้าเขายังไม่ได้ออกมาพูดอ่ะ เออ ดิวพ่อนางตุยวันที่8พฤษภาคมรวมวันนี้กี่วันแล้วป้าอ่ะอีเพชรภูผาแล้วก็ให้กูนับกูสั่งให้มึงไปนับฮัลโหล <laughs> เราไม่เห็นนะป้าเขาออกมาพูดตอนไหนอ้าวน้ำพริกน้ำพริกหลอกหลอกกูแล้วหลอกกูให้พูดแล้ว เห็นแต่ทำงานอะไรไม่รู้อ้าวอีน้ำพริกหลอกกูพูดแล้วว่าเป็นแบงค์พิมถาอีผี เอาดีๆนะ เอาดีๆนะแสดงว่าแบงค์พิมถา <laughs> นี่ไงอีเคเคมาจับผิดกู <laughs> โอเค ดารากับเน็ตไอดอลที่มันเป็นข่าวที่พวกแกสงสัยกันอ่ะเออกูก็พูด กูก็หลุดโป๊ะไปแล้วก็แบงค์พิมถานั่นแหละ จบจบ แต่อีเรื่องอะไรรอเขาออกมาพูดดีๆมาพูดเอง อีน้ำพริกเนี่ยมันบอกว่าเขาออกมาพูดแล้วกูยังไม่เห็นเลย ไม่เห็นมีเลยป้าไป search มาเนี่ยใช่ฉันก็ search อยู่มันหลอกกูว่ามันหลอกกูแน่ๆมันหลอกกูแน่ๆเลย อีน้ำพริกเนี่ย จริงๆกำลังหาข่าวแบงค์พิมถาอยู่เหมือนกัน เออ มันหลอกให้กูพูดไง อีผี แล้วมันก็ตุยไปแล้วอีน้ำพริกอ่ะ โอ้โหเออใช่น้ำพริกเป็นมิตรแหละป้าใช่ มันหลอกกูแอบลักไก่กับกูเนี่ยให้กูพูด นั่นไงว่าละ <laughs> โอเค อ่ะกูเฉลยไปเลยก็ได้เพราะมันก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดี <laughs> มันก็เป็นเรื่องที่ดี เออมันก็เป็นเรื่องที่ดีแบงค์พิมถานั่นแหละเน็ตไอดอลกับอะไรนะที่เขาโพสต์กันอะเน็ตไอดอลกับดารากำลังจะมีเรื่องดีๆณปัจจุบันเนี้ยเขาไม่แต่งแต่อยู่ด้วยกันแล้วเออมันก็เป็นเรื่องปกติ อีเคหลอกกูอีกแล้ว เคหลอกให้กูพูดอีกแล้ว อินนี่ เขาพูดแล้วใช่ไหมจีนเขามาพูดว่าอะไรไหนมาบอกหน่อยสิเออเห็นไหมล่ะ เขายังชั่วจบถ้าเขาออกมาพูดแล้วกูอย่าหลอกนะเดี๋ยวกู search ก่อนอย่าหลอกกันนะฉันจะได้พูดได้ ออกมาพูดแล้วนะ ไม่มีอะไรเขาแค่มีผลิตภัณฑ์ด้วยกันเฉยๆเธอไม่ต้องไปอะไรใดๆหรอกมันไม่ได้มีอะไรแน่ใจนะเพื่อนออกมาพูดแล้วแน่นะ มึงแน่ใจนะ เดี๋ยวอ่ะเอายังไงบางคนบอกยังไม่เห็นข่าว เขาออกมาพูดว่าอะไรคนที่บอกว่าออกมาพูดอ่ะ ยังไม่เลิกมีคุยกันเรื่องแต่งบ้างแล้วอ๋อใช่เขาไม่ได้เลิกกันมันฉันบอกมันเป็นข่าวดีจริงๆเขาก็คือทำผลิตภัณฑ์ร่วมกันนั่นแหละมันเป็นข่าวดีอีที่มีคนบอกว่าอุ้ยเขาอยู่ด้วยกันแล้วเอ้า มันไม่ใช่เขาไม่ใช่ว่าอยู่ด้วยกันแบบอะไรอย่างนั้นแต่คนสมัยเนี้ยบางทีเขาก็แค่มาใช้ชีวิตด้วยกันแบบ เขาจะแม็กแฟนน่ะ ยังไงมึงไม่เคยไปนอนห้องผัวเลย เราอย่าไปนะพูดแล้วยังไม่เลิก ไม่มันก็ไม่ได้เป็นข่าวเลิกหรอกมีคุยกันเรื่องแต่งแต่เขายังไม่ได้ที่ข่าวดีอ่ะมันไม่ใช่เรื่องแต่ง มันก็คือเขาจะมีทำงานด้วยกันแค่นั้นเพื่อนแค่นั้นเลยใช่ลองใช้ชีวิตด้วยกันใช่เอ็นดูป้าล่อซื้อใช่พวกมึงอ่ะล่อซื้อทำให้แบบ search ดูว่าแบบ เขาออกงานหรือยังโอเคถ้าเขาออกงานแล้วตามนั้นเลย ตามนั้นเลยเขาไม่ได้เลิกกันเขาก็ไม่ได้แต่งกันแล้วก็ไม่ได้ท้อง นะ แต่ข่าวดีคืออะไรอ่ะคุยเรื่องแต่งและข่าวดีแค่นี้เหรออีป้าข่าวดีแค่นี้เหรอเขามีผลิตภัณฑ์จบทุกคน เออใช่ปาแป้งจบ แค่นั้น นะมันไม่ใช่มีเรื่องอะไรน่าตื่นเต้นกับแบงค์พิมถา จบแล้วนะทุกคนอ่ะไปเรื่องอื่น ก็เหมือนที่ใหม่บอกไหมว่าใหม่เต๋อลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน มันเป็นเรื่องปกติแล้วเคอีเรื่องที่แบบว่าจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหรืออะไรใดๆบางทีเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดบางทีแบบอ๋อวันนี้ฉันไปค้างบ้านเธอบ้างฉันเธอมาค้างบ้านฉันบ้าง มันเป็นเรื่องปกติสำหรับสมัยนี้และดังนั้นเราไม่ได้ไปถือสาอะไรแบบนี้อีน้ำพริกกูเพิ่งกูเรียกตั้งนานเพิ่งมาเดี๋ยวตบเลย เออนั่นแหละประมาณนั้นเพื่อนไม่ได้มีอะไร นะ เออ โอเค แค่นั้นสำหรับแบงค์พิมถาจบนะบัดนาวทุกขอบคุณทุกคนที่ออกที่มาบอกว่าแบงค์พิมถาพูดแล้ว กูจะได้ไม่ต้องโป๊ะ แต่พวกมึงก็ล่อซื้อนะบางคนก็ล่อซื้อกูไงให้พูด กูหาข่าวอยู่เนี่ย ป้าย้ายไปเมาบ้านอื่นต่อ อ่ะ ไปเอาเรื่องใครแบงค์พิมถาจบแล้วนะเขาออกมาพูดแล้วตามนั้นเลย คู่รักดาราจะแต่งงานกันเยอะรอดูงานของแต่ละคู่เลยโดยเฉพาะคู่ณเดชน์ยายาคู่ณเดชน์ยายาปี69ปี69เห็นเขาบอกว่าชัวร์เลยชัวร์เลยก็คือปี69เต้าอั้น นะทุกคนอีป้าก็หลุดพูดตลอดนะไม่รอซื้อ โอ้ชอบให้กูหลุดพูดกันอีพวกผีใช่ปีหน้าณเดชน์ยายารอเลยรอกันเลย เดี๋ยวฉันจะไปถือหมอน มึงจะไปถือหมอนทำไมเขาแต่งงานค่ะเขาไม่ได้บวชโอเค กูงงมาก พี่น็อตหน่อยอีป้า จะโดนเด้งจากแฉไหมไม่น่าจะโดนหรอกวิซ่า ไม่น่าจะโดน เพราะว่า ไม่โดนหรอก เพราะว่ามันเดี๋ยวฉันไปสืบมาแล้วกันนะ แต่ถ้าพูดในความเป็นจริงอ่ะ มันไม่น่าจะโดน เพราะเขายังไม่ได้โดนลุมสาบพี่น็อตอ่ะ เมื่อก่อนโดนลุมสาบเยอะ แต่แฉก็ยังให้โอกาสในการทำงาน ดังนั้นการเนี้ยการที่เขามาพูดในรอบเนี้ยแล้วมันโดนใจคนทั้งเกือบทั้งประเทศ ใช้คำว่าเกือบทั้งประเทศแล้วกันเพราะมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่แบบ นะ มันโดนเขาโดนครั้งเนี้ยเขาพูดโดนใจคนทั้งประเทศยังไงเขาก็คงไม่ได้ออกหรอกแก ขนาดอีตอนนั้นน่ะ ตอนที่เขาแบบโอ๊ยด่ารัฐบาลด่านู่นนี่นั่นหรืออะไรใด ๆอ่ะ แฉยังให้โอกาสเขามาทำงานเลยทั้งๆที่ตอนนั้นเขาไม่มีงานไม่มีคนจ้าง นะไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงเขา ถ้าโดนนะแฉจะโดนแบนแน่ๆใช่ ก็ขนาดไม่ขนาดตอนที่พี่น็อตแบบไม่มีงานไม่มีคนจ้างเขามีแต่คนด่าเขาน่ะ ที่เขาแบบว่าไม่เอาที่เขาแบบออกตัวเรื่องการเมืองเยอะไปหน่อยอ่ะนั่นแหละ แฉก็ยังให้โอกาสเขาเลย ดังนั้นวันนี้มีคนรักเขาเยอะ แฉก็คงไม่ทิ้งเขาหรอก แล้วป้าจะแต่งเมื่อไหร่หนูจะได้ตัดชุดรอมึงไปตามณเดชน์สิ ไปบอกณเดชน์ก่อน เพื่อนมดดำไงใช่ ป้าที่แองจี้เคยเมาเรื่องโลกห้าใบทำไมเงียบทำไม
สร้างกระแส
ไม่ใช่แองจี้พูด หมอปลายบอกว่าจะกรกฎา เอาเพื่อนมีไปแล้วไงปอแป้ง อีโลกห้าใบแปดใบนั่นไง อีดาราซีรีส์ไง แต่อันนั้นไม่ใช่แองจี้พูด แต่เป็นหมอปลายทำนาย หมอปลายทำนายว่าดาราจะมีเกี่ยวกับพวกโลกห้าใบแปดใบอะไรของเขานี่แหละ หมอปลายเคยทำนายว่าช่วงกรกฎากับสิงหา เออ ก็มีไปแล้วไง ดาราวายอ่ะ ชื่ออะไรบ้างนะ วายอ่ะ ชื่ออะไรบ้างนะ วายอ่ะ ชื่ออะไรบ้างนะฉันวายอ่ะ ชื่ออะไรบ้างนะฉันเลยเมาหรอกเพราะอะไรรู้ว่าวันๆอยู่แต่กับบ้านอยู่แต่กับหมา เพราะอะไรเนี่ย จะต้องรอจมูกให้มันฮิวครบเดือนเนี่ยมันเพิ่งครบเดือนแล้วมันก็หายใจไม่ค่อยสะดวกจะมาคุยกับพวกแกก็ไม่ได้พอคุยไปหัวเราะไป <laughs> จมูกกูสะเทือนอย่างเงี้ย มันจะกลัวมันจะเคลื่อน เออ เออใช่ พร้อมกับเชลใช่น้ำพริกเก่งมาก ตทพที่นางโพส story แล้วลบที่แบบไอ้นี่ใช่ไหม เขาโพส repost ให้ไอ้นี่ใช่ปะแฟนเขาอะไอ้เลดี้โอ้ยแฟนไม่ใช่แฟนอีป้าเขาเลิกแล้ว กับเลดี้ปางแฟนเก่าใช่ไหม จริงๆเขาก็ลบไปแล้วแหละอีตาคนเนี้ยเขาเป็นคนตาตงใช่ไหมตาตงตงอ่ะเขาชอบโพสอะไรแบบบางทีก็ลั่นบางทีช่วงโพสแบบว่าน้ำเขาเรียกน้ำเมาเข้าปากมันก็จะชอบโพสอะไรไปเรื่อยแล้วเขาเป็นคนที่ชอบลบบ่อย เวลาโพสอะไรทีเขาก็ลบ บางทีอ่ะบางทีเขากลัวจะไปโป๊ะ กับผู้หญิงคนนั้นกับน้องคนนี้เขาก็จะลบ แต่เขาลืมไปว่าแฟนคลับอะเยอะ อีพวกสารเสือกก็เยอะ แล้วอีพวกสารเสือกก็ชอบแคปมาว่าเมื่อกี้โต้งโพสโต้งตรงโต้งเขาโพสอันนี้นี่อีเด็กญี่ปุ่นโพสมึงจะไปพูดถึงสาวญี่ปุ่นทำไมเด็กญี่ปุ่นทำไมมึงเงียบไปอีป้า เออนั่นแหละ นั่นแหละแบบบางทีแบบมันมีอะไรที่แบบไปลงเหมือนกันอ่ะเขาก็จะลบออก กลัวจับได้ว่าแบบเอ๊ะวันนี้ไปเที่ยวกับ สาวญี่ปุ่นเอ๊ะวันนี้ไปภูเก็ตกับใครอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมึงหลุดโป๊ะอีกแล้วอ่ะเขาสาวเงียบๆเรื่องสาวญี่ปุ่นไปแล้วมึงอย่ามาเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันแต่เขากลัวโป๊ะแค่นั้นแหละ แค่นั้นเองนะเพื่อนๆนะป้าโป๊ไม่โป๊บ้า เขาตั้งใจลงแล้วลบหรือเปล่าใช่เขาเป็นบ่อยที่แบบว่าลงแล้วก็ลบอะบ่อยแต่จริงๆแล้วมันจะมีแฟนคลับกับพวกแบบสารเสือกอะมักจะแคปมาให้ฉันเสมอนะ เกลียดท่าหยิกเล็บ <laughs> หยิกเล็บไปก่อนเพราะว่าเมื่อกี้หลุดอีกแล้ว <laughs> เขาอุตส่าห์เงียบๆกันกูเอาอีกแล้วกูหลุดอีกแล้วว่าโต้งกับสาวญี่ปุ่นอีกแล้วกูอีกแล้วอีกแล้วนะ เออแล้วตอนนี้ต่อเป็นยังไงบ้างต่อคือใครอะ ต่อคือใครเพื่อน ต่อคือใคร อ่ะมาเร็วจะรู้เรื่องใครต่อเรื่องแม่แพรวพราวฉันไม่พูดแล้วนะเรื่องแม่แพรวพราวตอนนี้เขาก็น่าจะใช้ชีวิต move on แล้วก็มีความสุขกับครอบครัวใหม่อยู่กับผัวใหม่อยู่ฉันก็คงจะไม่พาดพิงอะไรเขาเยอะเพราะตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรผิด เออนะเพื่อน เออแม่แพรวพราวเราก่อนป้าหลุดขยายขนาดนี้ขยายมาเหอะอย่าไปขยายเลยเรื่องตรงๆอ่ะเขาโสดเขามีสิทธิ์ที่จะแบบว่าตัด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 อะไรกับใครก็ได้เป็นเรื่องปกติของเขานะเขาเป็นคนมีเพื่อนผู้หญิงเยอะ ล่าสุดก็แค่แบบว่าเออก็กลับมาคุยกับสาวญี่ปุ่นอีกแต่ว่าสาวญี่ปุ่นก็อาจจะเป็นเพื่อน นะ คนเรามีสิทธิ์จบ และแล้วสรุปผู้ใหญ่บ้านฟ้องใคร5 ล้านโหอีวีซ่า <sighs> กล้าถามนะว่าผู้ใหญ่บ้านฟ้องใคร5 ล้านบาท มีอยู่คนเดียวอีวีซ่า มึงยังมากล้าถามให้กูพูดชื่อมึงจะล่อซื้อกูอีกแล้ว เออเฮ้อ มันมีอยู่คนเดียวที่เป็นตัวต้นเรื่องน่ะ ใช่ คุณเฟิร์สถูกมันมีอยู่คนเดียวที่เป็นตัวต้นเรื่องมึงจะมาถามล่อซื้อกูทำไมให้กูเอ่ยชื่อเขาเลย แม่กูเองนะล่ะ ฟ้องในที่นี้คือฟ้องให้หยุด ไม่ได้ฟ้องให้แบบจะกูจะเอาตังเขา นะเพื่อน เพราะว่าถ้าไปฟ้องแบบคนรอบข้างตะคูคนนั้นที่แบบมันเลาะมาอะไรอย่างเงี้ยหรือไปฟ้องพวกแฟนคลับหรือไปฟ้องติ่งที่มันแบบว่าเชิดชูแม่กูมากๆอ่ะ เสียเวลา เอานู่นเลย เอา number one เลย จบ แค่นั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะล่อซื้อให้กูพูดหลุดชื่อแม่กูอีก แล้วลง story เลดี้ปางเพื่อ เขา ก็คงจะลงเพื่อช่วยกันโปรโมทมิตรภาพดีๆมีเสมอไงสลิสา มิตรภาพดีๆมันมีเขาก็คงอยากจะแชร์ เพราะว่าเลดี้ปาง เพลงนั้นน่ะอยู่ทนอะไรนะอดทนจนกว่าอะไรอะไรเพลงน่ะ เพลงของเขาอะ เขาแต่งมาจากความรักในอดีต เขาก็คงอยากจะแบบแชร์ช่วยโปรโมทนิดนึงมิตรภาพดีๆมันมีให้กันเพราะเลดี้ปางกับเขาก็ จบกันดีก็จบกันดีอยู่ จบกันดีแต่ว่าก็ต่างคนต่างอยู่นะอย่ามาละลาอย่ามายุ่งกันแค่นั้นเองเพื่อน ป้าตอบผมแบบไหนคะตอบเป็นแบบเคราติน ตอบเป็นแบบเคราตินเมื่อก่อนต่อนาโนแต่ตอนนี้ต่อเป็นเคราติน ใครต่อผมโอ้นี่ผมธรรมชาติเกิดมาก็ยาวยันกิเลย ต่อที่ไหนนี่ไม่เห็นเลยเนี่ยผมธรรมศาสตร์นี่ อย่ามาล่อซื้อบอกให้พูดหลอกให้พูดนะหญิงหญิง ห้ามแตะมัมพลอยใครกล้างัดแม่ค่ะ มัมพลอยอ่ะตอนเนี้ย เขากำลังมีความสุขกับชีวิตดีเขากำลังฮีลตัวเองขึ้นมาดังนั้นเราจะไม่ว่าอะไรเขา เราจะไม่ว่าอะไรมัมพลอยมัมพลอยตอนเนี้ยกำลังแบบโอ้กลับไปใช้ชีวิตเป็นมัมพลอยคนเดิมที่แบบกู happy กูมีความสุขกูไม่ได้แคร์คนอย่างมึง นะ ภาวนาอย่างเดียวให้มัมพลอยแบบ เดินฉับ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 แบบไม่ต้องหันมามองอดีตอีกเพราะมัมพลอยอ่ะเป็นคนที่แบบเพียบพร้อมทุกอย่าง มัมอย่าคิดว่ามัมไม่มีดีอะไรมัมมีดีทุกคนยังอยากเป็นมัมพลอยอยากจะให้มัมแบบ ฮิวตัวเองปุ๊บแล้วเดินแบบฉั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 บ กลับมาเป็นสาวมั่นสาวไอ้นี่เหมือนเดิมโดยการไม่แบบหันไปมองข้างหลังอีกแล้วต่อให้ข้างหลังมาคุกเข่าอ้อนวอนต่อให้มันมีดื่มเมายังไงแล้วมันมาอ้อนวอนแทบกราบตีนมัมพลอยก็ต้องหยุดป้าอย่าพูดเยอะเผื่อเดือนหน้าเขาดีกัน อีปอแป้ง thank you ปอแป้ง thank you ที่เตือน <laughs> ไม่ ลืมตัว กูพูดแบบนี้มาหลายทีละ5 4 3 2กูก็ไม่ได้อยู่คนเดียว ขอบคุณปอแป้ง เห็นบ้าหัวเราะมากก็ไม่ได้หายใจไม่ถนัด มาไม่เคยเจอไลฟ์เหมียว ฉันเพิ่งมาวันนี้ นอกนั้นฉันก็แบบมาบ้างไม่มาบ้าง อ่ะต่อไปเรื่องใคร เรื่องใคร เรื่องใครต่อไปมาทุกคน ทุกคนอยากฟังเรื่องใครสวัสดี DSP สวัสดี เห็นไหมพอหัวเราะมากๆใช่ป่ะพอมันอันนี้จมูกมากมันก็แบบหายใจไม่ค่อยแบบถนัด เดี๋ยวนี้ป้าสวยค่ะ เบญจมาศให้ฉันเอาแอปออกก่อนสิแกจะสะพรึง เออ อ่ะต่อไปเรื่องใครแกอยากฟังเรื่องใครอีกเพราะว่าฉันไม่มีเรื่องเล่าวันๆฉันอยู่แต่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเลยแต่อาทิตย์หน้าจะเริ่มออกจะเริ่มแพลแลตแล้วนะจ๊ะเพราะว่าจมูกกูเริ่มเข้าที่แล้วดังนั้นก็จะไปเจอผู้คนได้แล้วนะ สวยขึ้นเรื่อยๆเลย ดีนะที่บอกว่าสวยขึ้นเรื่อยๆถ้ามึงบอกว่าสวยเหมือนเดิมนี่กูบล็อกเลยนะ สวยเหมือนเดิม ป้าคู่พี่บอยกับแฟนสรุปเขาเลิกกันจริงไหมแฟนเขารอกลับต่างประเทศ เฟิร์สรอพี่บอยเท่านั้นเรื่องใครเลิกหรือไม่เลิกใครอ่ะรอพี่บอยเท่านั้นเพราะบางทีมันเป็นช่วงที่แบบ เขาอาจจะปรับความเข้าใจกันหรือเป็นช่วงที่แบบวัดใจ ดังนั้นเราจะมาพูดไม่ได้ว่าเขาเลิกหรือไม่เลิก นะเรารอเขา เคลียร์ปัญหาตัวเองทั้งคู่ก่อนล่อซื้อกูหรือเปล่าเนี่ย ล่อซื้อให้กูพูดหรือเปล่าว่าเป็นพี่บอย ไม่ได้พูดว่าเขาเลิกกับแฟนนะแต่หมายถึงว่า ถ้ามันเป็นประเด็นอยู่สมมติทุกคนเข้าใจว่าเป็นพี่บอยหรือเปล่าบอยพิษหรือเปล่าที่เลิกกับเมียที่เขาพูดกันอยู่แมปที่แบบเป็น Ten Fight Ten น่ะ คือฉันไม่ฟันธงว่าเป็นพี่บอยไหมแต่ถ้าเป็นเรื่องของพี่บอยกับครอบครัวเขาปล่อยเขาพูดเอง เพราะทุกอย่างมันเป็นเรื่องของครอบครัวไงเผื่อแบบอุ๊ยเขาเลิกกันแล้วมึงอะไรอย่างเงี้ย5 4 3 2กูหอนเพราะเขาอาจจะแบบมาปรับความเข้าใจกันอยู่ในช่วงวัดใจหรืออะไรใดๆหรือแบบเรารักเธอเธอรักฉันเรามาปรับร่วมกันนะเลย ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวกูจะเป็นหมา เพื่อนเข้าใจอันนี้ใช่เปล่า นะ ไม่ฟันธงคือเรื่องจริง วีซ่าเอ๊ะกูบอกว่าเขายังไม่ได้เลิกกันนี่จะมาเป็นเรื่องจริงอะไรล่ะเขาว่ามีปัญหากันครอบครัวไม่เคยมีปัญหาเลยเขาก็มีครอบครัวเขาก็มีปัญหากันปกติเพื่อน นะหลังจากนี้ดูที่ว่าเขาจะมีการแบบว่าพูดคุยกันเพื่อปรับความเข้าใจกันได้หรือเปล่าแล้วก็รอดูแล้วรอเขาพูดเอง ไอเดี๋ยวนี้ซื้ออาหารหมาตุนไว้เป็นปีแล้วใช่เราต้องซื้อตุนไว้นะ ป้าอย่าเพิ่งร้อนตัวเสียงสูงไป อุ้ยสะเทือนใช่ thank you บอยกับเจี๊ยบหรือ ใครมาบอกว่าเป็นพี่บอยกับพี่เจี๊ยบบอพี่บอยกับพี่เจี๊ยบเขารักกันดีคนละบอยที่นี่มันถามที่เนี่ยที่เพื่อนถามมาคือบอยพิษณุ อย่าขึ้นเดี๋ยวจมูกเบี้ยวใช่ใช่เอพิวเดี๋ยวจะไปแล้ว4 ทุ่มเดี๋ยวก็จะไปแล้วพูดมากแล้วเนี่ย หายใจไม่ถนัด มาตั้งแต่3 ทุ่มแล้วเอพิว แม่ อ่ะจบ มาจากไหนอีกบอยเจี๊ยบ ไม่บางทีเพื่อนก็แบบว่าอยู่แต่อีพวกอีเหม็นไงเพื่อนก็รักประเทศชาติอยู่เพื่อนก็ลืมดูข่าวบันเทิงเพื่อนไม่ผิดอย่าว่ากัน อย่าไปว่าเพื่อนเพื่อนไม่ผิดเพราะบางทีเพื่อนอาจจะแบบว่าไทยนี่รักสงบแต่ถึงลบไปลบกับอีคาเมอยู่ นะ ก็ป้าพูดว่าบอยพิษมันก็มี <laughs> บอยพิษณุเขาพูดถึงบอยพิษณุ โอ้ยพี่บอยพิษกับพี่เจี๊ยบนะโอ้ ไม่มีทางเลิกกันหรอก กว่าเขาจะฟันฝ่าอุปสรรครักนี้ มาแต่ถ้าเป็นพี่บอยพิษณุอ่ะ มันมีปัญหากันเรื่องแบบมึงจะพูดเลยเหรอมึงจะเล่าเลยเหรอไม่เล่าแค่ครอบครัวเขาเฉยๆแล้วไม่ได้เล่าว่าเขาเลิกกันนี่เปียโอเค อย่างของพี่บอยพิษณุใช่ไหมเขาอยู่เขาเอิญอย่างนะต่างคนต่างถิ่นต่างคนต่างแบบเขาอะไรวะมึงต่างคนต่างถิ่นอะไรเล่า ต่างคนต่างภาษามันก็จะแบบว่าความเข้าใจอ่ะมันก็จะมีแบบน้อยอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่บอยเขาก็จะพูดเองว่า บางทีอ่ะเขาไม่ชอบทะเลาะกับเมียเพราะว่าแค่คุยภาษาเดียวกันนะยังคุยไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วมันต่างวัฒนธรรมต่างอะไรกันอีกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบ มักจะทุกคนจะชอบเหมือนประมาณว่าเฮ้ยทำไมยอมเมียจังเลยกลัวเมียเนาะแต่พี่บอยเขาแค่แบบยุติปัญหาไม่อยากให้มันก่อเกิดปัญหาแค่หนึ่งกูก็คุยกันพูดภาษาไทยภาษาเมืองภาษาต่างประเทศคุยกันไม่รู้เรื่องอยู่แล้วอ่ะดังนั้นเขาก็เลยพยายามปรับกันแล้วมันก็เลยแบบอาจจะมีปัญหากันบ้างนู่นนี่นั่นบ้างแค่นั้น นะ ลูกอยู่กับใครอ่ะอีป้าอยู่กับแม่ นั่นคุยกับแม่ซื้อสินะใช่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 มันต่างวัฒนธรรมต่างนู่นนี่นั่นมันก็จะแบบว่ามีเรื่องไม่ค่อยเข้าใจกันเยอะอะแก อ่ะมาขนาดภาษาไทยยังไม่เข้าใจกันเลยถูกต้องเคเคข่าวดิวละป้าไลฟ์สดขายของเอาเงินค่าจ้างไปคืนร้านแบรนด์เนมไปถึงแล้วยังรวบรวม นางบอกรวบรวมนางไม่ได้แบบว่านางไม่ได้เหมือนนารานะดิวอริสรานางไม่ได้เหมือนนารานะนาราได้เงินมาปุ๊บ กูเจียดไว้กินแค่ไม่กี่บาทแล้วกูก็ให้ ลูกให้เจ้าหนี้เลยแต่ดิว ได้มาเก็บได้มาเก็บเขาบอกว่าเก็บให้ครบก่อนแล้วค่อยไปใช้ทีเดียวนางว่างี้ไง ปล่อยนะ ไม่อยากจะว่าถ้าว่าไปเดี๋ยว จะไอ้นี่อีกป้าตัดหน้ามาสิจะได้เหมือนน้อยหน่าแฟนฉันกูกลัวเหมือน มันจะเหมือนน้อยหน่าแล้วรุ่นเนี้ยกูน่าจะเหมือนพี่ตั๊กมยุราแล้วมั้งตอนเนี้ยถ้าตัดหน้ามาเนี่ยเพื่อนแหมอย่ามาหลอกให้กูไปตัดอีกสักพักหนึ่งพี่ตั๊กก็คงจะได้แฝดนะเดี๋ยวไม่อยากจะสวยแข่งกับพี่ตั๊ก นาราจ่ายเดือนละ 1.4 ล้านใช่ นาราทำมาปุ๊บนางใช้เลย นางจ่ายเลย นางใช้เจ้าหนี้เลย แต่สำหรับดิวอริสรา ดิวก็จะเก็บสะสมเนี่ยกูก็ว่าไม่ได้หรอกเพราะกูก็กินขนมเขามาเยอะ ไปเรื่องอื่น ไปเรื่องอื่น ป้าทำไมสวยขึ้นใช้แอปในเพื่อน ใช้แอปกันนี่ไง ก่อนนี่ไง ดังดูสันเป็นขมเส้นผมจะทำให้ไร้ขนาดนี้เพื่อน ป้าถ้าน้อยหน่า ป้าจะโยนใส่กับ หายไปไหนนานป้า คือก็ไปทำอีดังสันดังมาไง ไปทำอีสันดังมา มันก็เลยเหมือนประมาณแบบว่ามาออกไม่ได้เพราะหัวเราะกับพวกแกไปมันก็สะเทือนสันดัง ฉันก็เลยบอกว่าโอ้ฉันขอพักไปก่อนนะฉันก็เคยพูดกับพวกแกแล้วไงพวกแกไม่ฟังฉันเลย เห็นสันดังฉันไหมสันดังฉันมาขนาดนี้ เออ นั่นแหละกลัวแบบสันดังมันยังไม่ครบเดือนแล้วพอมาคุยเนี่ยพวกมึงก็พากูหัวเราะ <laughs> อย่างเงี้ย มันก็สะเทือนอย่างเงี้ยให้กูทำอย่างนี้แบบ เผื่อมันเบียวขึ้นมาทำไงล่ะ ป้ามีแผนจะทำอะไรอีกไหมไม่ทำแล้วไม่มีตังค์ ตอนนี้เอาสภาพหน้าก่อน ก่อนทำอย่างอื่นน่ะทำหน้าก่อน นะ เพื่อนบอกว่า <laughs> ตอนแรกบอกว่า จะไปทำนมดีไหมนะเพื่อนก็บอกว่าก่อนที่มึงจะทำนมมึงทำหน้าก่อนค่ะโอเค จบแค่นั้นเองเพื่อน ตอนนี้ทำหน้าใสก่อนเพราะฉันเป็นฝ้าเห็นปะเนี่ยไอ้ที่รอยแบบเนี้ยไม่ใช่ blush on หรืออะไรนะฝ้าจะแม่ ดีนะอีแอป TikTok มันช่วยไว้บ้างถ้าไม่งั้นนะพวกแกคงแบบ อีป้าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม ไปแล้วเราอีเอพิลเอพิลทำไมไปไวป้าจะทำนมจ้าอุ้ย เอาจริงๆนะถ้าเรื่องศัลยกรรมอะ สิ่งเดียวที่ฉันจะไม่ทำคือนม ฉันมีใหม่ดาวิกาเป็นไอดอลถึงใหม่จะหน้าสวยก็เหอะ เพื่อนบอกว่าเพื่อนบางคนก็บอกว่าเออมึงทำนมมั่งก็ได้มึงอย่าไปเอาใหม่เป็นไอดอลเพราะใหม่เขาหน้าสวยมันว่าอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรฉันรู้สึกว่าถ้าจะทำนมกูทำหน้าก่อน นะทำหน้าก่อนดีกว่านมอยู่แบบนี้แหละพอเราไม่ต้องเป็นนมใหญ่สะบึกซื้อบึ้มหึมเพราะเราตัวเท่านี้ใช่ไหมถ้าเราไปทำนมหนุ่มนมใหญ่อีกมันจะรู้สึกเหมือนประมาณดูอ้วนดูตัน ก็เลยไม่เคยคิดที่จะทำเลย เคยคิดว่าจะไม่ทำแต่ตามแรงโน้ม <laughs> แต่ตามแรงโน้มถ่วงไม่ไหว จริงๆทำมาแล้วเราเห็นเพื่อนบอกว่าทำแล้วมันจะไอ้นี่เหมือนแบบรถสิบล้อทับอ่ะฉันก็เลยแบบโอ้บอกล้าเด้พอ นมหนักปวดหลังแหมอันนี้พูดให้ฟังหรือมึงอวดทรายงงมาก เออ นมสี ผัวค่อยทำ <laughs> อ๋อมีบวกค่อยทำไม่ทำ มึงต้องชอบรับสภาพได้กับสิ่งที่กูเป็นผัว มาเพื่อนเราจะมาเมากันเรื่อยเปื่อยไม่ได้เราจะต้องมาคุยเรื่องดาราแต่มันก็ไม่มีเรื่องดารามาให้เราคุยกันแล้วนะ จริงๆเพราะช่วงนี้มีแต่อีพวกอีเหม็น เนี่ยพวกอีเหม็นมึงเข้ามาดูกูหรือเปล่ามึงฟังกูรู้เรื่องไหมไม่ใช่ว่าแคปหน้ากูไปด่าเหมือนพี่ต้นอ้อนะกูตีนะก่อนมีลูกนม30โอ๊ยอย่าพูดเรื่องนี้เดี๋ยวอี TikTok มันไอ้นี่อีก บิ๊กละป้าหมายถึงใครพี่บิ๊กบิ๊กบอสบิ๊กก็บอกบอสบิ๊กกับเบสอะเขาเป็นเพื่อนกันเด้อทุกคนเป็นเพื่อนที่แบบ อ๋อเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะพอพูดเรื่องหน่มโน้มนะพอพูดเรื่องหน่มโน้มมันก็จำกัดกูเลย โอ้โห มีข้อจำกัด2ข้อ โอ้โห มึงจำกัดกูไปเลย งงมากทุกคนไปก่อนดีกว่ามันเราพูดเรื่องหน่มนมปุ๊บมันจำกัดคนดูเลยเบนซ์มีแฟนใหม่ยังเพื่อน CEO ของป้าเขาจะฟ้องคนคอมเมนต์จริงเหรอป้าฟ้อง อีนี่มันฟ้องใครที่แบบว่าชีวิตมันกำลังมีความสุขแล้วมาทำให้ชีวิตมันไอ้นี่ลงอ่ะมันก็จะฟ้อง เธอมันจำกัดคนดูฉันแล้วนะอี TikTok อ่ะ เพราะเราพูดเรื่องหนุ่มนมกันนี่แหละไม่น่าเลยไม่น่าเลยเราไปเรื่องอื่นโดนซะแล้วมันอ่อนไหวอีผีเนี่ยแย้งมันป้าแย้งอะไรมันให้กดแค่อันเดียวว่ารับรู้อีผี มันอ่านปากกูออกไหมมันอ่านปากกูออกไหมไม่ออกหรอกคาใจเรื่องแน็กชาลีอยู่นะอีป้าแน็กชาลีเรื่องอะไรอ่ะ ล่าสุดมีอีกเหรอ ป้าไปเห็นหมายสารของโอละโดนเยอะมาก อ้าวแกโดนเหรอดิปเปอร์โดนเหรอ หรือใครโดน ป้าไปเห็นหมายสารของอนี่คือใครจ้าโอหรือว่าใคร บอกมันไปอีลิปไอ love TikTok ขนาดเมื่อเช้า เม้นกับน้องสาวว่าอยากกินไม่ถึงนาทีมันมีข้อความแล้วใช่ไหมอีเบาหวาน อี TikTok นี่มึงกับกูต้องเจอกันหน่อยละเอ้ามึงก็เจอกันทุกวันนะ อีห่า เรื่อง เจ้าชายออร่า เธอเจ้าชายออร่ามันจบไปตั้งนานแล้วเธอยังมาออร่าอีกเลย เจ้าชายออร่าเขาจบไปตั้งนานแล้วนะเพื่อน นานมากแล้วฉันเล่าอะไรก็ไม่รู้เจ้าชายออร่าสมัยนั้นน่ะ จนตอนนี้เจ้าชายออร่า ใช่คนเดียวกับที่ ตอนนี้กำลัง เอ้ยไม่ใช่คนละคนกูจะหลุดพูดอีกคนนึงละ ไม่รู้เจ้าชายออร่ามันนานมากแล้วสู้ อ่ะทุกคนถ้าไม่คุยอะไรเดี๋ยวฉันจะไปแล้วเพราะว่า มันเริ่มแบดมันเริ่มไอ้นี่แล้วเนี่ย ป้าอย่าไป วัด TikTok ด้วยเดี๋ยว AI ได้จับได้นะณเดชน์ยายาแต่งเมื่อไหร่ปีหน้าปี69เรื่องหมอบีหน่อยไม่ได้ตามเลยหมอบีอ่ะเดี๋ยวไปตามให้ตามแต่หมอปลายทุกวันเนี้ย เออ ตามแต่หมอปลาย ทุกคนมันจำกัดการคนเข้าดูของฉันแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามันไอ้นี่เดี๋ยวฉันมาใหม่จ้า พูดถึงเจ้าชายไหนใบ้หน่อย ฉันยังไม่ได้เล่าเรื่องเจ้าชายเลย ฉันยังไม่ได้เล่าเรื่องเจ้าชายออร่าเลย เจ้าชายออร่ามันตั้งแต่ข่าวสมัย2-3 เดือนที่แล้วแล้วนะ เออคิดถึงเหมือนกันโอ้เดี๋ยวจะเปียจะไปแล้ว เพราะว่ามันจำกัดอีก TikTok มันจำกัดแล้วทุกคนเจอกันใหม่ ถ้าพรุ่งนี้เหงาก็จะมาใหม่ เหงาจังอยากอยู่คนเดียวแค่นี้นะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย